ครับเดี๋ยวกลับมาอยู่ในช่วงแรกเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มกันตรงนี้นะฮะก็มีข่าวคราวเยอะเหมือนเดิมนะฮะไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกโอลิมปิกนะฮะแล้วก็มีข่าวของเทนนิสด้วยนะครับที่จะ
ครับ ครับเทนนิสเดวิสกรุ๊ปใช่ไหมฮะ
ใช่เดวิดคัพนะเดวิดกรุ๊ปนี่ก็อยู่แถวนี้ฮะ
เอาปิดไปแล้วเหรอ
ใช่
ครับผม
ครับผมที่เล่นเยอะมากเลยนะ <laughs> วันนี้ฮามากเลย
เอาเหรอ ไม่ฮาเหรอ
ดีครับดีครับเพราะว่าอยู่กันกับชุดเดิมๆก็เซ็งฮะ
ดีนะ ครับ
ก็มีแบบนี้มาก็ชื่นใจ
เราต้องดาวรุ่งเราต้องพยายามที่จะเรียกว่ากลบขึ้นลูกเก่า
ครับ
ครับ
แล้วทำให้ได้นะ
ถ้าทำไม่ได้แล้ว
<laughs> ทำไม่ได้ล่วง
เอาเหรอฮะ
<laughs> นะฮะเดี๋ยวไปเจอ
ครับอ่ะช่วงแรกมีอะไรบ้างฮะ
ครับเดี๋ยวก่อนจะได้เดี๋ยวโยนเข้าช่วงก่อนตะลุยกีฬาทั่วไทยเดี๋ยวไปเจอกันครับ
ครับ
อ่ะช่วงแรกมาลุยกันเลยนะครับประธานสหพันธ์สมาคมกีฬาแห่งชาตินะฮะหรือวันฟอนซ่านะครับพลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตยนะฮะก็
ครับเสยอีด
ม การประชุมกันด้วยใช่ไหม
ประชุมกันเมื่อ กลางสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง
ครับ
นะครับผมก็เตรียมที่จะคัดโอลิมปิกเกมไง
อืม
นะครับมีทั้งหมดใน17 สมาคมนะครับที่มาประชุมกันที่กกท.
ครับอืม ใช่
นะครับก็เป้าหมายของเรานะครับก็คือการเรียกว่าเสนองบประมาณมานะครับเสนองบประมาณมาทั้งหมดเนี่ย
อืม
ว่า 2 ปีระยะเวลานี้นะครับ2013 ถึง 2014 เนี่ยนะครับผมในโครงการของแต่ละสมาคมเนี่ยมีอะไรบ้างเห็นว่าเสนองบมาก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับพันล้านกว่าบาท
ไม่เยอะเท่าไหร่เลยนะ
ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
สมาคมหลายๆสมาคมนี่ถึง100 ล้านเลยนะ
ครับ
อ่า
ก็เกินล้านก็มี
ใช่
สมาคมฟุตบอล
ครับ
ครับ
เกิน100 ล้าน
เกิน100 ล้าน110 กว่าล้านฮะ
110 120 ล้าน
เห็นว่าเสนอแผนงานคือจะพาไปฟุตบอลโลก
ครับ
ครับผม
ก็เสนอกันเป็นประจำทุกปีครับแผนนี้ก็ยังใช้เสนอได้ตลอดแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ
ครับ แต่ว่าก็โอกาสของเรานี่ก็เป็นไปได้นะเขาว่าโควต้าของเรานะครับถ้าว่าได้นักกีฬาอย่างน้อยเนี่ย100 คนไป
ครับ
ริโอเกมนะครับหรือว่าที่บราซิลเนี่ยนะครับในปี2006ที่ทางบราซิลจะเป็นเจ้าภาพเนี่ยเขาว่า
อืม อืม
หวังอย่างน้อยเนี่ย8 เหรียญทองด้วยกันก็สมาคมใหญ่ๆอะ
อืม ครับ
สมาคมมวยสากลสมัครเล่น
ยกน้ำหนัก
ยกน้ำหนัก
เทควันโด
เทควันโด
อืม
ประมาณนี้
ฟุตบอลด้วยไหม
ฟุตบอลเอา
<laughs>
รักษาแชมป์ซีเกมให้ได้ก่อนนะครับ
เหรอฮะ
ต่อยอดแล้วเอเชียนเกมไงซิโก้เนี่ยเขาคุมแล้ว
ครับผมเดี๋ยวติดตามกันที่อินชอนนะเรื่อง
ครับ
ของเอเชียนเกม
ครับ
แล้วก็มีเดี๋ยวจะมีแมตช์เดือนมีนาด้วยนะไหม
ใช่ใช่
ใช่เจอกันเลบานอนนะฮะเดี๋ยวเราคงมาคุยกันในช่วงที่2นะฮะในส่วนนั้นแต่ว่าเห็นว่าจะมีการขอให้ออกสลากหวยกีฬา
ครับผม ให้สลากให้สำนักงานสลากไง
อืม
นะครับมาช่วยเพื่อจะหางบไงหางบมาในการที่จะสร้างนักกีฬาด้วย
ครับ อืม ครับ
นะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางด้านรัฐมนตรีหรือว่าก็อย่างทราบว่าพิษการเมืองตอนนี้ก็ยังว่างยังสุญญากาศอยู่นะฮะในส่วนของรัฐมนตรีตรงนี้
ครับ
ก็ยังให้ไม่สามารถเนี่ยทำดำเนินการตรงนี้ได้นะในเรื่องของสลากก็เดี๋ยวคงจะให้จบตรงนี้ไปก่อน จบปัญหาไปก่อนไม่รู้เมื่อไหร่นะ
จบก็เร็วๆนี้ เดี๋ยวเคลียร์กันได้แน่นอนเอ๊ะคุณอย่าพาผมวกเข้าไปเดี๋ยว
<laughs> ครับผม ไม่ได้วกไงคือมัน
ครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมไม่อยู่เลยเนี่ยครับ
ฮะ แล้ว
อุ้มหายแย่เนี่ย
<laughs> ไม่มีปัญหาก็คือ
ครับ
ก็จะเล่าให้ฟังว่ามันยังไม่ได้เริ่มเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่ามีแนวคิดแล้วก็คงจะได้ทำกัน
ครับ
นะครับในเรื่องหวยกีฬาก็
อย่างไรก็2ปีนะ
อืม
ก็เสนอรายการเลยเพราะว่าโหเนี่ยเร็วเหมือนกันนะฮะ
อืม
ถ้าว่าเรานับเนี่ย2014อีก2ปีเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับ14 15 16นะฮะก็ โอลิมปิกเกมเนี่ยก็จะมาแล้วนี่ไงนี่ภาพการประชุม
ใช่ครับ
นะครับ
ก็ครั้งที่แล้วนี่ที่ลอนดอนนี่ก็เพิ่งความรู้สึกเหมือนเพิ่งผ่านมาไม่นาน
เราก็ ใช่ฮะปี 2012เหมือนผ่านมาไม่แต่ว่าเร็วมากนะครับนี่ผ่านมาแล้ว2ปีนะ
อืม ใช่ครับ ใช่ใช่
เรายังลุ้นแก้วพรหมยูเนี่ยที่ไปแพ้ซูซี่หมิงอยู่เลย
ยังด่าไม่เลิกเลยอะ
เอาด่าใครฮะ
ด่านั่นแหละฮะครับผม
ด่าซูซี่หมิงเหรอแต่ผมชอบโอมาพารากอนมากเลยอะ
ด่าทุกคนแล้วฮะอืม ครับผม
แก้วชนะแก้วชนะมันโกงโกงโกงชอบมากเลย
<laughs> เออ ชอบครับ
เนี่ยมีอาจารย์เจริญวัฒนศิลป์ไงอดีตนายกสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทย
ครับผม
นะครับก็มาประชุมด้วยแบดมินตันเนี่ยโอเควางไหม
ก็ได้นะได้นะ
แบดมินตันเนี่ยแต่ว่าเขาจำกัดโควต้านะและสำคัญเนี่ยส่งผลดีต่อเรานะเพราะเขาจะจำกัดโควต้าให้นักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันอย่างเช่นจีนอย่างเงี้ยเขาจะส่งได้ไม่กี่คนไม่กี่คนเนี่ยก็มันทำให้
เออ ครับ อืม ครับ เออ ใช่
ชาติอื่นเลยแข่งขันได้และไทยแหละสามารถสู้กับจีนได้ไง
ครับ อืม
จีนก็คือคนเก่งก็จะโดนตัดไปอย่างเงี้ย
ก็มีน้อยลงนะครับเพราะว่าเราเจอกันพวกซูเปอร์ซีรีส์อย่างงี้ก็โอ้โหแพ้ที่จีนหมดอะส่วนใหญ่นะ
ครับ ครับ ใช่จีนก็จะกวาดเรียบไป
อืม
นะครับ
นะก็เป็น
อ่ะก็ติดตามแล้วกันนะ
ใช่ครับ
ภายใน2ปีข้างหน้านี้นะครับ
ส่วนเทควันโดที่พูดถึงเมื่อกี้ที่ น่าจะมีลุ้นในโอลิมปิกนะฮะตอนนี้ก็ไปแข่งที่ สวีเดน
ครับ
นะสวีเดนก็ได้เหรียญทองเหรียญเงินกลับมาด้วยนะครับตอนนี้กลับบ้านแล้วกลับถึงไทยแล้ว
ครับ
นะฮะ
ก็เดินทางกลับไปแล้วได้1เหรียญทองนะครับ 1เหรียญเงินและ2เหรียญทองแดง
อืม ครับผม
ส่วนใหญ่ก็เป็นหน้าใหม่นะเป็นเยาวชนที่อาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาแต่ว่าถ้าระดับเยาวชนเนี่ยชื่อเสียงเนี่ยก็โด่งดัง
ครับ
นะครับก็ไปแข่งขันในศึกเทควันโดเทเลนบอกโอเพ่น 2014 นะครับสัปดาห์ที่แล้ว
อืม ครับผม
นะครับก็เหินฟ้าเนี่ยกลับมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับมีใครบ้างฮะเนี่ย
ผลงาน เยอะเลย
ครับ
นะฮะ
มี เทวันทรัพย์แสงยากรใช่ไหมฮะ
เทวินเทวินนะเทวินที่เขาทำเครื่องหนังนะฮะ
อ๋อขออภัย อ๋อไม่ใช่ฮะอันนั้นไม่ใช่อันนั้นรองเท้าเลยฮะ
ครับ ครับผม
ครับเทวินหานปราบ
อ่า
ณัฐวีกล่อมพงศ์
ครับ
ณัฐพลแหม่มเพชร
อืม
ธีรนาถคำนวณพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจและพนภาหานสุจิน
ครับ
พร้อมกับมิสเตอร์คิมแจอูเฮชโค้ช
อืม
และแม็กซ์
ครับชัชวาล
ชัชวานขาวละออนะครับผู้ช่วยโค้ชนะครับก็แน่นอนฮะเป้าหมายของเราก็คือการต่อยอดนะครับไปแข่งขันในยุทธโอลิมปิกเกมที่หนานกิงไง
ครับ ใช่ครับเดือนช่วงเดือนสิงหา
แล้วก็รวมทั้งโอลิมปิกเกมนะครับที่จะมาต่อยอดก็คือมาสานต่อไงพวกเลือดเก่าอย่างเงี้ยนะครับผม
อืม ครับผม อืม
นี่ไงฮะ
ก็นี่เป็นบรรยากาศต้อนรับกลับมานะครับก็ทำผลงานได้ดีครับหนึ่งทอง
ก็เดินไป ครับ
หนึ่งเงินแล้วก็สองเหรียญทองแดงนะครับ
นี่ไงแม็กซ์
ครับ
ชัชวาลขาวละอออดีต จอมเตะของทีมชาติไทยเรา
อ่า
นะครับก็หน้าใหม่เยอะนะแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งสมาคมที่เป็นความหวัง
ใช่ ครับ
เหรียญทองของเราก็โอลิมปิกเกมเหรียญทองได้หรือยังฮะ
เหรียญทองเหรอ
เพราะว่าที่ 2004 เนี่ย
ยังสิ
จาก ได้น้องวิวเนี่ยนะครับก็ได้เหรียญทองแดงใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
นะครับโอลิมปิกเกม 2008 นะครับก็ได้เหรียญเงิน
อืม เหรียญเงิน
บุตรีผัดผ่องใช่ไหม
ครับ
น้องสองนะฮะ
อืมที่ปักกิ่ง
แล้วก็ 2012 ที่ผ่านมาครับผมก็เราได้เหรียญทองแดงไง
อืม ครับผม
นะครับ จากน้องเล็กใช่ไหม
ใช่
ชนาทิพย์สงกสินใช่ไหมฮะ
<laughs> สอนขำครับ
สอนคำเหรอ
อ่ะ
ครับ
โอ้เนี่ย ก็เขาจริงๆเขาเล่นกันแล้วก็เจ๊เนี่ยด่าไปรอบหนึ่งแล้วผมก็เลยหยุดเล่นไอ้มุกเนี่ยครับ
ใครอะ ชนาทิพย์สงกสินเหรอเฮ้ยอย่าไปกลัว
<laughs> ใช่ ไม่ได้นะ
ไม่ได้
ไม่ต้องกลัวนะ
ครับ
ครับผมไม่มีปัญหา
เราต้องด้าน
ครับผม
อ่ะส่วนเทนนิสหน่อยละกันเป็นไงบ้างเบนฮะครับ
อ่ะ ใช่ที่คุยกันไว้ในเรื่องของเดวิสคัพที่จะเจอกับฮ่องกงนะฮะก็ตบตีกันแล้วนี่เริ่มละ
ก็ซ้อมแล้ว
อืม
เดินทางไปที่ภูเก็ตเนี่ยไป 3-4 วันแล้วนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการฝึกซ้อมกันเป็นวันที่
ครับ
3 แล้ว
อืม
นะครับก็เราจะแข่งขันในศึกเทนนิสเดวิสคัพโซนเอเชียโอเชียเนียนะครับหลังจากที่ฝ่ายหญิงเฟดคัพเนี่ยเราเข้ารอบไปแล้ว
ครับ อืม ใช่ครับ
ในกลุ่ม 2 ของเพลย์ออฟไง
ที่ไปตีกันที่ขาซัก
ส่วนใหญ่ก็เป็นดาวรุ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะตีเนี่ยจับสลาก
ใช่
ไปแล้วนะครับตีกันไปแล้วเมื่อวานนี้
จับเมื่อวัน13แล้วก็ตีกันไปแล้ว
ตีกันไปแล้วนะครับวันนี้วันเสาร์เนี่ยก็จะเป็นในการแข่งขันของประเภทคู่นะครับผมแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็เป็นเดี่ยวชนมือ
ครับ อืม
นะครับ
มีเดี่ยวสลับมือนี่คือผมยังสงสัยว่ามันตียังไง
สลับมือตี
ถือแร็กเก็ตสองอันเหรอ
ไม่คือเขาตีปุ๊บพอเขาตีกลับมาก็ใช้มือซ้ายตีใช้มือขวาตีจะบ้าเหรอไม่ใช่
เออ อะไร
เอ้ยคุณจะฮาวไหนเนี่ย
ไม่ได้หาผมซื่อ
ครับ
อ่า
ส่วนใหญ่ก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นดาวรุ่ง
ครับ
นะครับแต่ว่าฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงเนี่ยคือฝ่ายชายมันจะมีน้องรักรัชกาคำใช่ไหมนี่ขึ้นมา
เออ ใช่ครับ
น้องนกอะไรพวกนี้แต่ว่าฝ่ายชายยังแบบยังไม่มีนะ
อืม ยังห่างไกล
ยังต่อยอดมาจากดันในหรือว่าต่อยอดมาจากพระดอนเนี่ยไม่ได้เนาะ
ก็พวกที่เคยขึ้นมาแล้วมันไม่สุดไง
ครับ
อย่างพงเนี่ย นะ เจ้าพงเนี่ยก็ขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ก็ยังเงียบๆอยู่นะฮะแล้วก็
ครับ
ความเคลื่อนไหวก็เดี๋ยวเราไป สรุปกันอีกทีก็คงจะสัปดาห์หน้านะฮะเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังตีกันอยู่ไม่จบนะครับ
ครับก็ฮ่องกงเนี่ยอันดับแล้วก็เหนือกว่านะ
ส่วน อืม
ครับแล้วก็สดกว่าด้วยส่วนในฮ่องกงเนี่ยจะเป็นนักเทนนิสจากหรือว่าอาวุโสเก่าๆเท่านั้นเอง
อืม ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วก็ใช้วัยรุ่นรุ่นใหม่เนี่ยตีก็น่าจะโอเคอยู่นะเป็นการเหมือนเป็นบันไดเหมือนกันถ้าเจอฮ่องกง
นะครับ ครับ เราก็ใช้วัยรุ่นเนี่ย3-1เลย
ใช่
ครับ
เหรอ <laughs> จะดีเหรอ
เราสดกว่าไงสดกว่า
เออครับอืม
ครับผม ข่าวต่อไปฮะ
ก็เป็นความภูมิใจของคนไทยอีกครั้งหนึ่งนะฮะซาร่ามาลากุลเลน
ครับ ไม่ใช่ฮะซาร่ามาลากุลเลนนั้นอัน เป็นภาพยนตร์ครับ
ครับผม
ภาพยนตร์ดาราไทยที่ไปโด่งดังที่ฮอลลีวูดแล้ว
อ๋อเหรอฮะอ่า
นะครับ ดูแล้ว
ดูแล้วก็ดูกันหมดแล้วฮะ
อ่ะ เยี่ยม
เยี่ยมใช่ไหม
ครับ
บางคนก็ติฉินนินทาเหมือนกันนะบอกว่าเอ๊ะมันยังไงเนี่ย ไม่สุขสมอารมณ์หมายหรือว่าไม่เป็นไปตามที่หวัง
เป็นหนังของเรียกว่าเดี๋ยวค่อยว่าหลายคนก็คงดูแล้วแหละนะครับเราดูเป็นศิลปะดีกว่าซึ่งผมเนี่ยก็ดูแบบศิลปะ
อืม ใช่ ครับ
นะครับ
แต่หน้าตาไม่ใช่เลยนะครับที่หันมาสบตากับผมเมื่อสักครู่นะ
เอาเลยฮะ ครับ
ซาร่านุสลาต้อมคำครับก็จากทีมลาบิต้าบากูนะฮะก็เห็นว่าไปคว้ารางวัลด้วยนะครับจากการโหวต เป็นการจัดอันดับของนักวอลเลย์บอลนะครับของวูดวอลเลย์นะฮะ
เหมือนเป็น ของสโมสรในยุโรปไงเพราะว่านุสราต้อมคำเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าค้ามือใช่ไหม
ค้ามือ
ค้ามือมันดูแปลกๆนะครับก็อยู่กับ
ค้ามือค้ามือมนุษย์
ราบิต้าบากูนะครับ
ครับ
ส่วนนักวอลเลย์บอลของฝ่ายอีก 3-4 คนเนี่ยก็อยู่ที่อิติซาชิบากู
อืม ครับ <laughs> ขออีกทีขออีกทีได้ไหม
นะครับอย่าให้พูดอีกครั้งหนึ่ง พูดได้ไปแค่ครั้งเดียว
ฮะ
ก็ได้รับการโหวตเป็นอันดับที่3นะครับผมนี่ฮะซาร่านุสราต้อมคำ
ครับอืม ตัวเล็กนะฮะเป็นมือเซต
คน ครับ
ครับผม
ฝีมือดีนะ
อืมถ้ามือเซตนี่แกเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะ
ครับ
นะฮะ
นี่ไงก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะ
ครับ
ครับในการโหวตก็ไปเรียกว่าไปเล่นที่ อาเซอร์ไบจานนะครับแล้วก็สร้างชื่อเสียงก็มีสโมสรลีกด้วยนะ
อืม ใช่ครับ
มีลีกแล้วก็จะมีการแข่งขันของระดับสโมสรในของฟุตบอลของยุโรปไงคล้ายๆกับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ครับ
คือเอาทีมแต่ละทีมของยุโรปเนี่ยมาแข่งขันกันไง
อืม อ๋อเหรอ
นะครับ
ครับ
นะ
เอาละฮะ อันนี้
ก็เป็นข่าวของซาร่านะ นุสราต้อมคำ
เป็นภาพที่ การแข่งขันเก่าๆนะของแก ของเธอสิ
ครับก็ได้รับการโหวตตลอดนะซาร่าเนี่ยนะครับติด1ใน3ตลอดนะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในรายการไหนๆนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดี
นะฮะ ใช่ จริงๆ ถ้ามากกว่านั้นถ้า1 ถึง 10เนี่ยก็มีไทยติดอยู่เยอะพอสมควรนะเวลาทุกครั้งที่จัดอันดับมาเนี่ย
ครับ
อืม ครับผม
ตอนนี้ก็เรียกว่าไป เล่นอาชีพเนี่ยหลายหลายประเทศนะ
อืม ครับ
ครับไปเล่นที่อินโดนีเซียแล้วก็มีเยอะเหมือนกันนะครับไปที่ตุรกีอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ส่วนแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ไปพร้อมๆกันก็ไปที่อาเซอร์ไบจานไงโอ้หลายแสนเหมือนกันนะเดินๆอ่ะ
นะ ของ ใช่ของบ้านเราก็มีแล้วก็คอยจะกลับมาช่วยกันอยู่เป็นระยะนะครับอย่าง
ครับ ก็ลุ้นเลยกันนะฮะก็จะมีการแข่งขันยุทธโอลิมปิกเกมนะครับแล้วก็เริ่มทางโอลิมปิกเกมด้วยแต่ว่าจะจัด2ชุดนะไปแข่งขันกัน
อืม ครับ ใช่ครับ อ่า
นะครับ
แล้วก็เป็นข่าวความเคลื่อนไหวของกีฬาในบ้านเรานะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอกับฟุตบอลเนี่ยมีทั้งบอลในบอลนอกเลย
ครับ
แล้วก็มีเห็นว่าไปกันที่ออสเตรเลีย
ครับ
นะตอนนี้เตะกันไปแล้วนะครับ
ก็เตะกันวันนี้แหละฮะ
ใช่เตะกันไปแล้วในช่วงสักบ่ายสามเออเดี๋ยวสิรายการเราออกเที่ยงนะ
ครับผม ครับ
เออนะ
ยังไม่เตะ
ยังไม่เตะยังไม่เตะ
รีวิวก่อนแล้วกัน
ใช่ครับ
นะครับ
เดี๋ยวไปเจอกันในช่วงหน้าครับเจาะลึกกีฬาโลกครับ